เอาฮึบกันฮึบ เอาฮึบกัน เอาฮึบ ฮึบ โอ้ย เอาอึบก่อนอึบอึบ เอาอึบกัน อีกรอบหนึ่งแล้ว อือ
ดูปาก
เอาอะไร เอาอึบแล้วอึบอีกรอบหนึงเอาอึบ
ยังยิ้มยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
เอาอึบเร็ว
เร็วเร็ว
เอาอีกรอบหนึง โอ้ยใบพลูบอก
เสียสมาธิเพราะมึงอะจุ้ม
เออ มึงนี่
นี่ไงเป็นจังหวะ
เออป้าโมจะเอาคลิปอึไปเผยแพร่แล้วไม่บู
โอ้ยดู
เอาเร็วเร็ว
จะไม่รักป้าโมก็ตรงนี้แหละ
เบ่งจนหน้าแดงแล้ว ใบพลู โอ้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 
กรณีปากห้อยนี่กำลังอื้อครับ
ดูดิทำดู
เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง
ทำไงดีวะใบพลู